ก็เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเอง
สวัสดีครับน้องพีท
อ้าวต่อน้าเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเนี่ยมากินด้วยกันมานั่งเลยลูก
โอ้น่ากินมากเลย ว่าแต่ หนึ่งไปไหนอะฮะ
อยู่ในครัวจ้ะ
อ๋อ
นี่ ฉันก็อยู่
นี่ไม่ต้องทักหรอกมั้งแค่สีผมนี่ก็เห็นตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วโอ้โห
โอ้ยรู้แล้วฉันทำอะไรก็ผิดพรุ่งนี้จะย้อมกลับเป็นสีดำแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องยอมนะโอเคป่ะเพราะสีแบบเนี้ยแปลกดีชอบของแปลก
แปลกเหรอแปลกยังไง
เอ้ยโอเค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 เดี๋ยวพอยอม
โดนทีมเลย
แหม สนุกกันใหญ่เลยนะ รู้ไหมเมื่อเช้าเนี้ย พายุลง
โอ้ยรู้แล้วเนี่ยยิ้มไปมาผมที่อู่เลย
ต่อ
ครับ
อู่เปิดใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนะครับแต่ช่วงนี้ก็ช่วงแรกๆคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะก็เลยว่าจะ ออกไป Delivery ซ่อมรถนอกสถานที่ครับ
อืมงั้นก็ดีเลยถ้าต่อขับรถผ่านร้านเสริมสวยที่เขาว่างให้เช่าต่อมาบอกน้านะ
ครับ
น้าจะย้ายร้านน่ะ
อ้าว
นี่แม่จะย้ายร้านเหรอจ๊ะ
ใช่ แม่ว่าแม่จะย้ายร้าน เพราะว่าพักนี้มีคนไม่น่าไว้ใจมาวุ่นวายกับพวกเราอยู่บ่อยๆ ก็ย้ายร้านหนีไปให้มันหมดเรื่องหมดราว กินข้าวกันเถอะ
หนึ่ง ผู้นั้นเขาจะมาหานพิษทำไมอ่ะ
หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หนึ่งว่าระหว่างแม่กับพวกเขาต้องมีอะไรกันแน่ๆ แม่ดูท่าทางแปลกๆทุกทีที่พูดถึงครอบครัวนั้น
แล้วพวกเขาดูน่ากลัวเหมือนที่นภิษบอกหรือเปล่าอะ
ฉันว่าก็ไม่นะ พวกเขาก็ดูปกติดีไม่เห็นจะมีพิษภัยอะไรเลย ฉันว่าแม่อาจจะคิดมากไปเองก็ได้
แล้วคุณก้องภพอะหล่อไหม
ก็รออะ
จริงเหรอ
ตกใจหมด
แต่เราว่ามันก็น่าแปลกนะ รู้จักกันแค่แป๊บเดียวอะเอาของมาให้ตั้งเยอะตั้งแยะอย่างเงี้ย ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะ ระวังตัวดีๆนะหนึ่ง
นี่ถ้าเกิดยีหนึ่งเขามีผู้ชายดีๆมาจีบอะนะแกก็ไม่ควรไปการซีนเขาเข้าใจไหมต่ออิจฉาเขาวะดิ
ถ้ามันดีจริงก็แล้วไปนะ กลัวจะดีแตกซะมากกว่าเลย ยายน้ำหนึ่ง เธอเสร็จฉันแน่
สวัสดีค่ะป๋าค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
เด็กๆ
เด็กๆดูแลป๋าดีๆนะจ๊ะ
ไปโซนเราเลยนะ
เฮ้ยคุณพี่สวัสดีค่ะ เชิญด้านในเลยนะคะคุณพี่
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาเด็กๆเร็วๆเร็วๆดูแลดีๆ
น้องติ๋ม
ไปเว้ย
คุณจินนี่ครับตรงนี้จอดรถไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะจอดไม่ได้
เพราะตรงนี้เป็นที่จอดประจำของพี่แพรว
ฉันไม่สน
นางเสลอหน้าไหนมันกล้าจอดรถตรงนี้ มันไม่รู้หรอว่าที่จอดรถตรงนี้เป็นรถของใคร ติ๋มบอกมาแล้วนะคะว่าเนี่ยเป็นที่จอดของพี่แพรว นี่นางปลาหางกระเบนไม่ได้ยินเลยไง โน่นย้ายไปจอดตรงโน้นไปตรงที่จอดรถพนักงานน่ะไป
ฉันไม่ไป ถ้าฉันอยากจะจอดตรงนี้ฉันก็จะจอดถ้าพวกเธอเดือดร้อนมากไม่มียางรถไว้ฉี่เนี่ยฉันให้ยืมก็ได้นะ เอาล้อไหนล่ะ
จะเอาล้อหน้า
หรือล้อหลังดีล่ะ
นางดาวเรืองนางบุญล้นขำอะไร
แน่ฉันเปลี่ยนชื่อเป็นลอล่าหรือยัง
ใช่แล้วฉันก็เปลี่ยนเป็นลิลลี่หรือยัง
เรียกให้มันถูกๆด้วย
หมั่นไส้เมื่อก่อนตอนเป็นหางเครื่องเนี่ยก็ใช้ชื่อไทยอยู่ดีๆพอขยับมาเป็นแดนเซอร์ดีเจเข้าหน่อยใช้ชื่อฝรั่งดัดจริตพอกันทั้งเจ้านายทั้งลูกน้อง
แกว่าใครดัดจริต
ก็ว่าคนแถวเนี้ยแหละดัดจริตเมื่อก่อนชื่อเจนจิราเปิดแผ่นอยู่ที่ข้าวสารตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจนนี่ดีเจนานาชาติ
นานาชาติที่พูดได้หลายภาษาเหรอพี่
เปล่ามีผัวหลายสัญชาติ
นี่ เชิญขุดคุยกันตามสบายนะฉันไม่แคร์ ก็แค่เสียงหมาเห่า
แต่ฉันแคร์มานี่เลยนางเจนนี่
แกคิดว่าแกทำคนอื่นเป็นคนเดียวหรือไง
นางเจนนี่วอนโดนตบซะละ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ตบกันแล้วแน่จริงก็เข้ามาสิ
พี่แพรวดูท่าทางมันจะเป็นมวยอะพี่
น้ำหน้าอย่างมันจะไปเรียนมาจากที่ไหน
จะเรียนจากไหนล่ะ Walking Street พัทยาไง
ยา
แยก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 เลยแยกเลยแยก เฮ้ยแยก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 บอกว่าแยก
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ผมบอกให้หยุดปล่อย หยุด มันเกิดอะไรขึ้น
คุณก้องค่ะ อย่างเจนนี่มันทำลายแพรวอะค่ะช่วยแพรวด้วยนะคะ
นี่คุณสองคนอีกแล้วเหรอครับ ผมเจอคุณสองคนทีไรต้องทะเลาะกันทุกที ครั้งที่แล้วงานศพพ่อผม แล้วครั้งนี้คืออะไรมาทะเลาะกันหน้าที่ทำงานแบบนี้ ถ้าลูกค้ามาเห็นลูกค้าจะว่ายังไง ลูกค้าก็มาหาความสุขนะเขาไม่ได้อยากมาดูมวย ไหนว่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอสองคนถึงทะเลาะตบตีกันหน้าฮาเลมแบบนั้น
ก็นางเด็กใหม่เนี่ยสิคะแย่งที่จอดรถของแพรว ที่จอดรถนั้นป๋าจัดให้แพรวโดยเฉพาะใครๆที่นี่เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละค่ะว่าตรงนั้นเป็นที่จอดรถของแพรว
แต่มันไม่ยุติธรรม จะมีอภิสิทธิ์มีที่จอดรถส่วนตัวอยู่คนเดียวได้ยังไงเจนนี่ก็เป็นหน้าเป็นตาของฮาเลมเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นป๋าคงไม่เอาเจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์เว็บเพจฮาเลมหรอกค่ะ
ไม่จริงฉันไม่เชื่อ
ลอร่า ชัดไหม ป๋าเขาคงคิดว่าของเก่าๆเนี่ยมันเริ่มขายไม่ออกแล้วเขาเลยต้องการของใหม่ๆสดๆเนี่ยมาเป็นจุดขายแทน
คุณก้องคะไม่จริงใช่ไหมคะป๋าไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมคะบอกแพรวสิคะคุณก้อง
ผมจะยังไม่ตอบอะไรตอนนี้ เพราะมันไม่ใช่ประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ ที่แพรวรุ่งพูดมา มันก็ถูกต้อง ที่จอดรถนั้นไม่ใช่ของเธอเธอก็ไม่ควรที่จะไปจอด แต่ที่เธอพูดมาก็น่าคิด เธอเองก็เป็นคนสำคัญของที่นี่ ถึงจะอายุงานยังไม่มากแต่ลูกค้าก็ให้ความสนใจ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะจัดที่จอดรถให้กับเจนนี่จอดคู่กับแพรวรุ่ง
ขอบคุณค่ะคุณก้อง
คุณก้องคะ
ผมตัดสินใจแล้ว ออกไปกันได้แล้วธนงศักดิ์ครับ จัดการตามที่ผมสั่งด้วย
ได้
ฉันอยากจะถ่ายคลิปหน้านางแพรวไปลง YouTube จริงๆเลย เอาไว้ดูสามเวลาหลังอาหารและก่อนนอน สะใจ
แหมพี่เจนคะอย่าหาว่าร่าสอพอเลยนะคะร่าว่าที่คุณก้องเขาตัดสินแบบเนี้ยเขาต้องอยากเอาใจพี่เจนแน่ๆเลยค่ะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่หักหน้านางแพรวอย่างนั้นหรอกค่ะ
จริงค่ะพี่เจนตะเกียลี่แอบเห็นแววตาที่คุณก้องมองพี่เจนนะบริงบริงระยิบระยับเลยอะค่ะ
เรื่องแบบนี้แค่มองตาเขาก็รู้กัน พวกแกคอยดูนะ จะไม่ใช่ที่จอดรถอย่างเดียวหรอกที่ฉันจะได้แต่จะเป็นที่นี่ทั้งหมด แล้วนางแพรวเนี่ยก็จะไม่มีที่ซุกหัวนอนด้วย
เชิญทางนี้ครับ คุณก้องครับ มาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณอา เชิญนะครับ
ปลดอาออกจากตำแหน่งแล้วทำไมจู่ๆถึงอยากเจออาขึ้นมาอีกล่ะ
แหมอาครับอาพูดแบบนี้ผมก็ไม่สบายใจสิครับ ผมไม่ได้ปลดอาออกจากตำแหน่งครับแต่ผมแค่อยากให้อาได้พักผ่อน ถ้าเกิดว่าอาพักผ่อนพอแล้วเนี่ยบางทีผมอาจจะให้อากลับมาทำงานต่อก็ได้ครับ
เนี่ยก้องฉันว่าแกรีบเข้าเรื่องเลยดีกว่านะให้ฉันลากพ่อมาดึกๆแบบเนี้ยมีอะไร
คืออย่างนี้ครับอา ผมมีคำถามข้องใจครับ น้าพิมพิษแม่ของน้ำหนึ่ง ทำไมเขาถึงไม่ชอบขี้หน้าผม เขามีปัญหาอะไรกับพ่อผมหรือเปล่าครับถึงได้พานเกลียดหน้าผมไปด้วย
ทำไมก้องถึงคิดอย่างนั้นฮะ อาไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรนี่ แล้วก้องรู้ได้ยังไงว่าพิมพิษเขาเกลียดก้อง เราน่ะไปวุ่นวายอะไรกับเขาหรือเปล่า แล้วนี่บอกเรื่องมรดกของพ่อกับเขาหรือยัง
ยังครับ ผมรอจังหวะอยู่ คืนบอกเข้าไปตอนนี้ พวกเขาอาจจะหัวใจวายตายได้ เงิน 5,000 ล้านไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณอา ตกลงนะพิมพิษ ไม่ได้ปัญหาอะไรกับพ่อผมแน่ๆหรอครับ
เอาว่าก้องคิดมากนะ เอาเวลาที่กังวลเรื่องพิมพิษเนี่ยไปจัดการเรื่องมรดกของหนูน้ำหนึ่งซะดีกว่า เรื่องนี้มันสำคัญกว่าเยอะ
ใช่ฉันเห็นด้วยกับพ่อนะ
ไอทิน
ก้อง เอาให้เวลาก้อง1 เดือนนะ ถ้าก้องยังดึงเวลาไว้อีกเนี่ย อาจจะคนไปบอกเขาเอง งั้นอากลับละ
สวัสดีครับอา
คุณก้องจะกลับบ้านเลยไหมครับ
ยัง ฉันจะไปตลาดหัดไทยมิตร
ครับ
นอนกันหมดแล้วไง เฮ้ย จุ๋มเจอ
น้าทำไมอ่ะอย่าคิดนะว่าหนูไม่รู้อ่ะ
เปล่า
เปลี่ยนนะ
นี่ อย่าส่งเสียงดังเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม
แอบดูพี่หนึ่งเหรอ
เฮ้ย น้าเปล่า
พี่หนึ่ง
อะไร
ข้าปิดปาก
อะไรนะ
ข้าปิดปาก
ไม่ให้
พี่หนึ่ง
โอเคโอเค แสบนะเราอ่ะ ให้แล้วต้องเงียบนะ เอ้า สัญญาก่อนห้ามพูด ไป
เฮ้ย เศษอะไรเนี่ย
ว่าไงคิง
นี่ก้องแกกลับมาก่อนก็ไม่บอกฉัน ฉันตามหาแกทั่วทั้งฮาเลมเลยนะเว้ยเนี่ยมาหาถึงที่บ้านเนี่ยแกก็ไม่อยู่อีกแกอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่บ้านยายน้ำหนึ่ง
ฮะ อยู่บ้านคุณน้ำหนึ่งเหรอ เฮ้ย นี่มันดึกแล้วนะเว้ย นี่แกไปทำอะไรบ้านเขาวะเนี่ย
ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันแกมีอะไรก็รีบว่ามา
เออคืองี้วันนี้ magazine เนี่ยมาขอสัมภาษณ์แกจะมาขอถ่ายแบบที่บ้านแกด้วยแกจะเอาไงให้ปฏิเสธเลยไหม
หนังสือแล้ววะ
แต่กล้องเก็บพินัยกรรมไว้ที่ไหน เฮ้ย แต่กล้องเก็บพินัยกรรมไว้ที่ไหนเนี่ย หาจนทั่วแล้วยังไม่เจอเลย คุณรัตนาคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะเปล่า นางสวย แกมาทำอะไรเนี่ย สวยแค่จะมาบอกว่ามีแขกมาหาค่ะ ใครมา
โอ้โหเบาๆสิคะ
นางอบนางอบ คุณก้องภพอยู่ไหน คุณก้องภพเขาอยู่ไหม นางอบคุณก้องอยู่ไหน
ก้องภพไม่อยู่
เก่งนักนะไอ้เรื่องตีท้ายครัวชาวบ้านเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณรัตนา
กองมันเอาไว้ตรงนั้นแหละแล้วถ้าจะให้ดีนะก่อนกลับก็เอาคืนไปด้วย
พูดจากันดีๆก็ได้นี่คะคุณรัตนา ไม่เห็นต้องกันแหนกันแหนแดกดันแพรแบบนั้นเลย จริงๆเราสองคนเนี่ยก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน คุณรัตนาก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าป๋ากับแพรวเนี่ยไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นลูกน้องคนสนิท สนิทแค่ไหนไม่ต้องบอกหรอกนะคะ
สนิทมากจ้ะ มากขนาดเอามาเป็นนางบำเรอ เนี่ย คุณพี่ไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วสะเอะมาบ้านหลังนี้อีกทำไมฮะ
แพรวมาหาคุณก้องค่ะ ได้ข่าวมาว่าคุณก้องเนี่ยเขาจะมาดูแลกิจการแทนป๋าก็เลยอยากมาทำความรู้จักกันเอาไว้ แล้วก็ คุยเรื่องงานด้วยนิดหน่อย
นี่ ที่นี่มันที่บ้านไม่ใช่ที่ทำงานไม่ต้องเอางานมาบังหน้าเพื่อวิ่งแร่หาผู้ชายหรอกนะ ฉันจะบอกอะไรไว้ให้เอาบุญ ก้องภพเขาฉลาดกว่าพ่อเขาเยอะ ที่จะไม่สนใจผู้หญิงพันอย่างหล่อน
เพิ่งเข้าใจวันนี้เองนะคะว่าทำไมบ้านป่าถึงไม่เลี้ยงหมาไว้เพราะมีใครบางคนคอยเฝ้าบ้านแทนนี่เองอ๋อคุณรัตนาค่ะไม่ใช่หมาธรรมดานะคะเป็นหมาห่วงก้างแถมเป็นไม้และผัวยังหนีตายซะอีกแพรวลาค่ะ
นางแพรวลูก แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันหมาห่วงก้างฮะคอยดูฉันจะบอกให้หลานชายฉันไล่แกออก นางแพรวรุ่งนะนางแพรวรุ่ง เพื่อความปลอดภัยฉันต้องหาแฟนให้ตากล้อง นางอบ
ว้าย คุณรัตนาคิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะอุ้ยคุณรัตนาคะอบเกรงว่าอบจะต้อยต่ำไม่คู่ควรคุณก้องค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณรัตนาเห็นว่าสมควรอบก็จะไม่ปฏิเสธค่ะ
ฉันไม่ได้หมายถึงแกนางอบฉันให้แกช่วยคิดว่าใครเหมาะกับตากล้อง ฉันคิดออกละ
ใครเหรอคะคุณรัตนา
ผู้หญิงคนนี้นะทั้งสวยน่ารักชาติตระกูลดีมีการศึกษาครอบครัวทำธุรกิจส่งออกต่างประเทศแม่คือหม่อมเฉิดฉายผู้ดีตระกูลใหญ่ อ๋อ ยิ่งคิดยิ่ง perfect ไม่มีใครเหมาะสมกับตะก้องเท่าผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว
อุ้ยแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอคะคุณรัตนา
สวัสดีค่ะ นัดไว้อะจ้ะ
หนูฟ้า
สวัสดีค่ะนรัต
คิดถึงจังเลย มานั่งตรงนี้ก่อน แหม ตั้งแต่น้าทูลเสียไม่มาเยี่ยมน้าบ้างเลยนะ
ก็ฟ้าไปเรียนต่อที่อังกฤษมาค่ะ แล้วพอได้ข่าวเรื่องลุงเกษมราชเสีย ฟ้าต้องขอโทษด้วยนะคะที่กลับมาไม่ทันงาน
ไม่เป็นไรจ้ะ
แล้วที่คุณนานัดฟ้ามาเนี่ยคุณนามีเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องคนใกล้ตัวเนี่ยแหละเรื่องของพี่ก้องภพหนูจำได้ใช่ไหมหนูเคยเจอพี่ก้องภพเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วตอนเนี้ยเขากลับมาที่เมืองไทยแล้วนะ
พี่ก้องกลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วจ้ะ ตั้งแต่คุณพี่เสียเนี่ยนะตากล้องก็เนื้อหอมผู้หญิงเข้านอกออกในบ้านไม่เว้นแต่ละวันแต่ละคนนะน้าเหลือจะรับประทานจริงๆเป็นผู้หญิงชั้นต่ำพวกผู้หญิงกลางคืนนะจ๊ะ บอกตามตรงนะ น้าอยากได้เรามาเป็นหลานสะใภ้ ถ้าเราแต่งงานกับตากล้องน้าก็จะได้สบายใจ ว่าแต่หนูฟ้ายังไม่มีใครใช่ไหมจ๊ะ
ฟ้ายังไม่มีแฟนค่ะ แต่คุณนาแน่ใจได้ไงคะว่าพี่ก้องอ่ะเขาไม่มีใคร
ไม่มีแน่นอน ถ้ามีนาก็จะเขี่ยให้กระเด็นเลย เอาอย่างนี้ น้าจะพาหนูฟ้าไปเจอพี่ก้อง โอเคไหม
โอเคค่ะ
เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเอง